หลวงตานี่เจ็บใจเพราะเคยเจ็บใจให้กิเลสมาแล้วนะ เราฟัดกับกิเลสเนี่ย เอาถึงขนาดเรียกว่าเจ็บใจสุดขีดเลยสู้กิเลสไม่ได้ทีแรกนั่งน้ำตาร่วงอยู่ในภูเขาเวลาตั้งหน้าตั้งตาจะไปฟัดกิเลสกลับเป็นกิเลสฟัดเราสู้มันไม่ได้ สู้มันไม่ได้น้ำตาร่วงถึงออก อุทานในใจนะไม่ได้ออกเป็นคำพูดนะ ว่ามึงเก่งขนาดนี้เทียวเหรอว่างั้นนะ เวลานี้มึงเอากูถึงน้ำตาร่วงเอาแล้วยังไงมึงต้องพังวันหนึ่งนี่อุทานภายในใจ เวลานี้กูสู้มึงไม่ได้กูยอมรับว่าสู้มึงไม่ได้แต่กูจะไม่ถอยกูจะไปฟิตวิชาฆ่ามึงจนได้ละแล้วก็เข้าหาครูหาอาจารย์อบรมมาได้รับการอบรมจากท่านแล้วขึ้นเวทีอีกฟาดกับกิเลสอีกมันส่วนมากมีแต่มันฟาดเราหงายเราหงายหงายก็มาหาครูหาอาจารย์นั่นแหละฟิตใหม่ฝึกซ้อมใหม่กลับไปกลับไปหลายครั้งหลายหน กิเลสก็หงายท้องให้เราดูสิ แต่ก่อนมีแต่เราหงายท้องให้กิเลสดูกิเลสตีเอาตีเอาหงายเลยหงายเลยเมื่อหลายครั้งหลายหนสู้ไม่ถอย ฟาดกิเลสหงายท้องลงไปแล้วนี่เป็นอาจารย์แล้วนะ เป็นครูอย่างเอกเราทำกิเลสให้หงายท้องลงไปเพราะวิชาใด วิธีการใดยึดมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์แล้วฟาดจนกระทั่งถึงกิเลสขาดสะบัดลงไปในหัวใจนี่เพราะความเครียดแค้นที่จะฆ่ากิเลส นะก็เป็นผลเป็นที่พึงพอใจนี่จึงนำคติธรรมนี้มาสอนพี่น้องทั้งหลายความเครียดแค้นด้วยความรักชาติของเราด้วยความสงวนชาติของเราไม่อยากให้ผู้ใดผู้หนึ่งมาดูถูกเหยียดหยามนี่เป็นความชอบธรรมของคนรักชาติของตน เหมือนเรารักลูกของเรา ใครมาดูถูกไม่ได้นั่นอะไรที่จะเป็นของดิบของดีมีเท่าไรพลีชีพให้ลูกหมด พอแม่จะอยู่จะกินอะไรไม่เป็นไรขอให้ลูกได้กินก็พออันนี้ก็เหมือนกันแล้วพลีเข้าเพื่อชาติของเรามีความแน่นหนามั่นคงอดบ้างอิ่มบ้างไม่เป็นไรขอให้ชาติไทยของเรามีความแน่นหนามั่นคงแล้วเป็นที่พอใจนี่แหละเป็นของสำคัญจึงเตือนพี่น้องทั้งหลายขอให้มีแก่ใจ อย่าเอะอะอย่าเห็นแต่เขาดีเขากว่าเราของเขาดีกว่าเราสุดท้ายก็มาทำลายเราเราไม่มีวันดีเลยเลวไหลเลวแหลกแหวกแนวไปใช้ไม่ได้ให้ยึดเนี่ย แล้วขอสรุปความลงว่าเราเป็นลูกชาวพุทธอย่าได้ปล่อยวางพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาเลิศเลอสุดยอดแล้ว ไม่มีศาสนาใดเสมอเหมือน เราไม่ได้หมายถึงว่าเราดูถูก เหยียดหยามศาสนาใดๆ แต่เอาความจริงมาเทียบกัน ศาสนาทั้งหลายนั้นเป็นศาสนาของคนมีกิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหาความมืดบอด มีอยู่ประจำของ ผู้เสกสรรตนว่าเป็นศาสดาว่าเป็นเจ้าของศาสนานั่นแหละการแนะนำสั่งสอนเมื่อกิเลสยังบีบบังคับในหัวใจแล้วจะสอนให้ถูกต้องแม่นยำเป็นไปไม่ได้ต้องลูบๆคลำคำผิดบ้างถูกบ้างเป็นธรรมดา แต่พุทธศาสนาของเรานี่เป็นศาสนาที่ เลิศเลอพระพุทธเจ้าเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วมาสั่งสอนศาสนาเป็นโลกวิทูรู้แจ้ง รอบโลกธาตุแล้วจึงมาสั่งสอนพวกเราเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอให้นำไปปฏิบัติ อย่าฝืนคำสั่งสอนของพระเจ้าเราเป็นลูกชาวพุทธอย่าฝืนครูอย่าต่อสู้ครูอย่าท้าทายครูความล่มจมเราจะได้รับเป็นลำดับนาไปหรือเราสงสัยหรือว่านรกไม่มีเวลานี้นะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสรู้มาพระองค์ใดก็ตามไม่เคยมีศาสดาแหวกแนวมาปฏิเสธว่านรกไม่มี บาปไม่มีบุญไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกไม่มีนิพพานไม่มีไม่เคยมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดปฏิเสธเลย เพราะสิ่งเหล่านี้มีมากี่กัปกี่กัลป์ ต้นปลายของสิ่งเหล่านี้ไม่มีคือมีมาดั้งเดิมอยู่แล้วพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาตรัสรู้ก็มาแสดงบอกเพราะทำลายไม่ได้เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มีมาดั้งเดิมใครทำลายไม่ได้นอกจากสอนตามสิ่งที่มีที่เป็นดีชั่วประการต่างๆเท่านั้นเช่น สอนว่าบาปมันเป็นทางเดินเพื่อลงนรกนั้นอย่าพากันทำเนี่ยท่านสอนไว้อย่างนี้เพราะทำลายนรกไม่ได้ท่านจึงสอนวิธีการหลีกนรกอย่าทำความชั่วมันจะตกนรกให้ทำความดีจะไปอย่างน้อยมาเป็นมนุษย์ต่อจากนั้นเป็น เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมและสูงยิ่งกว่านั้นหลุดหลุดพ้นจากทุกข์ได้นี่ท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่ได้สอนว่านรกตถาคตทำลายหมดแล้วนะ สวรรค์ก็ไม่มีให้ไปแล้วนรกเราก็ทำลายหมดแล้วให้พวกเธอทั้งหลายสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง ผัวคนหนึ่งให้มีเมียสักยี่สิบคนก็ได้นะเมียคนหนึ่งให้ไปหาผัวสักยี่สิบคนสามสิบคนก็ได้ได้มาแล้วมาเป็นหมากัดกันอยู่ในครอบครัวแล้วตถาคตไม่ว่าให้กัดกันอยู่ในครอบครัวนี้พวกเธอทั้งหลายไม่ตกนรกแหละถ้าตกก็ตกทั้งเป็นในเวลานั้นผัวกับเมียกัดกันเพราะผัวมีเมียมากเมียมีผัวมากเนี่ยนรกไม่มีแต่กัดกันอยู่ในบ้านนี้มันร้อนขนาดไหนผัวเมียกัดกันเพราะเรื่องราคะตัณหาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มีมาดั้งเดิมอย่าพากันท้าทายพระพุทธเจ้านะให้พากันพยายาม ดัดแปลงแก้ไขเราเป็นคนตาบอดต้องเชื่อคนตาดีไม่เชื่อคนตาดีไม่ได้นะ ส่วนมากคนตาบอดมันมักเย่อหยิ่งจองหองพองตัวนะโอ้อวดก็เก่งคนตาบอดคนตาดีสู้ไม่ได้นี่ผู้ท่านรู้ท่านฉลาดจอมนักปราชญ์แหลมคมถ้าไม่โอ้ไม่อวดแต่เราที่โง่โง่ตาบอดบอดบอดทางใจเนี่ย ไม่รู้บุญรู้บาปนรกสวรรค์มันก็ไปสามารถไปลบล้างนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีแล้วสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามก ที่เป็นเหตุให้จมลงในนรกตลอดเวลานี่ละโทษแห่งความดื้อด้าน ต่อครูต่ออาจารย์ต่อศาสนามันเป็นขึ้นกับเรานะท่านไม่ได้ตกนรกนะท่านกลัวพวกเราตกนรกท่านจึงแยกแยะสอนทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วให้หลีกให้เว้นอันไหนชั่วอย่าทำให้ทำเฉพาะสิ่งที่ดีงามแล้วจะเป็นผลเป็นประโยชน์แก่เราให้ถือเป็นประจำในชีวิตจิตใจของเราอย่าลืมอรรถลืมธรรมให้มีหิริโอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อบาปเสมอ อย่าอาถรรพ์ต่อพระพุทธเจ้านะปราชญ์ทั้งหลายท่านกลัวบาป พวกเราตาบอดนี่มันกล้าหาญต่อบาปต่อบุญและเวลาจมก็พวกพวกกล้าหาญนี่แหละมันไปจมพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านไม่จมนะ ให้มาปฏิบัติตัวเองนำธรรมเข้ามาอบรมสั่งสอนตัวของเราเอง เราจะมีสง่าราศีขึ้นที่ใจของเราเฉพาะอย่างยิ่งหลักใจ ดังที่สอนเมื่อสักครู่นี้ หลักใจนั่นแหละ จะพาเราไปเกิดในสถานที่ดีที่ดีทั้งหลาย ส่วนความชั่วนั้นมันเป็น เครื่องบีบบังคับเครื่องทรมานเรา ให้ตกนรกก็คือคนทำบาปนั่นแหละคนทำบุญไม่ไปตกคนทำบุญไปสวรรค์เพราะมีรับรองไว้แล้วทั้งคนชั่วคนดี คนชั่วก็มีที่รับรองไว้แล้วคือนรก คนดีก็มีที่รับรองไว้แล้วตั้งแต่สวรรค์หกชั้นขึ้นไปถึงพรหมโลกตลอดถึงนิพพาน นี่คือสถานที่อยู่ของคนทำดี นรกอเวจีเป็นสถานที่อยู่ของคนทำชั่ว ให้เราเลือกเฟ้นเสียตั้งแต่บัดนี้ไม่งั้นจะสายเกินไปเวลาจะหลับจะนอน อย่าห่วงเสื่อห่วงหมอนมากกว่าห่วงพุทโธ ให้ระลึกพุทโธอรหังสัมมาสัมพุทโธทุกคนเราเป็นลูกชาวพุทธอย่าลืมเนื้อลืมตัวเวลานี้หลวงตาห่วงใยมากจริงๆนะ ใจหลวงตาเปิดเผยพี่น้องทั้งหลายฟังกระจ้าหมดครอบแดนโลกธาตุนี้มาได้สี่สิบเก้าปีนี่แล้ว ไม่มีอะไรสงสัย บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์พรหมโลกมีนิพพานมีที่พระเจ้าแสดงไว้กราบราบเลยหาที่ค้านไม่ได้ สิ่งที่รู้ที่เห็นอย่างเดียวกันค้านกันได้อย่างไร มันค้านตั้งแต่คนตาบอดนั่นเองเรายายเป็นคนตาบอดให้เชื่อคนตาดีนะเราจะไปในทางที่ถูกที่ดี